การที่ gen ผมเนี่ย Gen Z นะครับทักไปจีบคนบนโลกออนไลน์แล้วก็ตกลงที่จะคบหาดูใจกันได้เลยภายในระยะเวลาแบบไม่ถึงเดือนอย่างเงี้ยฮะ
หมายถึงว่าเราไม่รู้จักกันเราสามารถทักไปจีบได้ไหมได้ไหมน้องมาตา
ก็ได้นะคะก็ปกติดีค่ะ
ทักมาจีบเลยนะหรือทักแบบคุยกัน
ก็แรกๆเขาก็จะแบบทักครับมีแฟนหรือยังครับประมาณเนี้ยค่ะ
มีคนคุยกี่คนนะ
10 คนค่ะ
10 คนคุยทุกคน
ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องค่ะ
เขามีคนคุยอยู่10 คนเทนทักไปหากี่คน
ช่วงที่ top form ผมก็อาจจะทัก3 4 5 คน
top form เป็นสิ่งที่พี่อยากจะรู้เหมือนกันไม่ค่อยแปลกใจแล้วกันนะเพราะว่าเสืออย่างเทนเนี่ยหน้าตาดีอาจจะทักไปหลายๆคนสาวสวยอย่างน้องมาตาเนี่ยมีคนมาทักไม่รู้จักเรามาก่อนเลยเนี่ยเราถึงยอมคุยอ่ะ
ก็แรกๆเราก็คงไม่ได้จริงจังอะไรก็คุยเล่นๆไปก่อนค่ะเผื่อคนไหนแบบดูโอเคแล้วไปต่อได้อ่ะเราก็ค่อยไปต่อทีหลังค่ะ
เหมือนเราทำการตลาดออนไลน์เงี้ยเหรอมี10คัดเหลือ5ไปต่อ3เอา2เป็น traction อย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าคนไหนผ่านก็โอเคอาจจะคบต่อค่ะ
แม้แต่ไม่เคยคุยมาก่อนเลยเหรอไม่เคยเจอไม่ถึงว่าเราก็ควรจะเคยทักกันมาก่อนสวัสดีครับผมชื่อเทนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยต่อใน IG งี้ไม่ได้เหรอ
ได้เหมือนกันครับผมก็ว่ามุดเราเจอกันใน dating app เราเห็นหน้าตากันเราคุยกัน3 4 5 6 วันถ้าเรายังสะดวกใจคุยกันแค่นั้นก็ไปได้จะอาจจะนัดเจอเลยก็ได้หรือทิ้งช่องทางติดต่อทางอื่นก็ได้เหมือนกัน
อ๋อพี่เพิ่งเข้าใจการที่เราเจอกันในโซเชียลมีเดียการที่เราเจอกันในสักที่หนึ่งถือเป็นการเจอกันแล้ว
ค่ะ
ทักมาเสร็จแล้วยังไงต่อน้องมาตา
คุยกันเรื่อยๆค่ะ
ต้องขนาดไหนถึงจะยอมคุยกันแบบไม่เรื่อยได้
รู้ถึงนิสัยใจคอเขารู้ว่าเขา fake หรือไม่ fake อะค่ะมันจะมี sense ผู้หญิงอะค่ะ
ทักแบบโอเคเป็นไงทักแบบไม่โอเคเป็น
ทักแบบไม่โอเคแบบว่าสะดวกคุยหรือเปล่าครับอันเนี้ยก็ดูแปลกๆค่ะอันนี้อาจจะปัดตกไปเลยไม่เอาค่ะถ้าเกิดว่าคนไหนโอเคก็แบบดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างคุยแบบเป็นคนปกติอะค่ะ
ไม่เห็นต่างกันเลยเทน
ก็คือถ้าเป็นผู้ชายนะครับเวลาเขาเลือกทักวิธีทักเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเราต้องดูทรงเขาก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหนถ้าเป็นคนที่แบบว่าแนวเที่ยวๆหน่อยเราก็จะต้องเล่นบทเพย์บอยทักครัช เราต้องมีลูกเล่นแปลกๆดูเป็นคนตลกดูเป็นคนเพย์บอยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ดูเรียบร้อยหน่อยเราก็อาจจะส่งเป็นกิฟต์น้องหมาหรืออะไรก็ตามที่เบาลงหน่อยให้รู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้เพย์บอยนะเรามาเพื่อหวังคุยกับเขาจริงๆ
อ่ะน้องมาตาทักคลัช
อาจจะไม่ตอบค่ะ
<laughs> มีน้องหมา
หนูก็จะถามว่าส่งหมามาทำไมคะปล่อยหมามาวิ่งเล่นเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
มันก็จะเข้าสู่บทสนทนาแล้วไงครับพี่ถ้าเรายิงไปแล้วเขามาทรงเนี้ยเราไปต่อได้แล้วนะ
มาตาพี่ไปรับไม่ได้อันนี้หนูอ้อยอ่ะ
เขาทักมา
ไม่สงวนตัวเลยอ่ะ
ไม่มีใครรู้ค่ะเพราะเราคุยกันแค่ในช่องแชทค่ะ
แต่น้องมาตาเป็นผู้หญิงนะ
เราถามคำถามเฉยๆค่ะว่าปล่อยน้องหมามาเดินเล่นหรือเปล่า
เราก็บอกว่าอุ้ยหมาหลุดมาช่วยตามจับด้วยกันหน่อยได้ไหมหรืออะไรทำนองนี้มันจะมีทางไปของผู้ชายทำนองนี้
อ๋อบ้านพี่มีหมามาเล่นหมาบ้านพี่ไหม
ได้เหมือนกันครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นพวก one night stand หรือเปล่า
อันนี้เป็นเลยไหม
อันนี้ก็อาจจะดูเจ้าชู้ไปนิดค่ะ
ปล่อยหมากันแล้วเล่นหมากันแล้วยังไงต่อคะ
ถ้าโอเคก็คบไปเลยค่ะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยอยากเจอตัวจริงจังเลยก็อาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยอะค่ะถึงจะนัดไปเจอตัว
แต่สำหรับมุมมองพี่นะมันไม่มีความทุ่มเทเลยการที่เราจะคบใครสักคนเลือกคุยสักคนน่ะมันไม่ควรจะคุยกันที่ออนไลน์ไงมันควรจะต้องเคยเจอหน้าเคยแบบว่ามักคุ้นกันสักหน่อยนึงถึงจะแบบขออนุญาตบอกว่าขอเบอร์นะขออนุญาตแนะนำตัวนะเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นคนจริงใจเราต้องการอยากรู้จักจริงๆไม่ใช่บอกว่าทักแบบออนไล น์อะพี่ว่ามันง่ายไปอะ
สมัยนี้โลกมันไปไกลแล้วอะค่ะ
เราต้องเดินเกมเร็วครับพี่ก้อง สมัยนี้ความสัมพันธ์ของ GenZ เนี่ยมันไวมาก มันเริ่มไว มันก็จบไว ถ้าเราคลิกแล้วไปต่อยาวๆ แต่ว่าถ้ามันไม่โอเคเลย มาเจอกันแล้วหรือคุยกันแล้วไม่โอเค แล้วก็เบรกทันนะครับพี่
เจนเจ้าชู้อะแต่มาตามเราต้องรักนวลสงวนตัวสิเราต้องเลือกคนสำหรับคนพิเศษของเราสิ
อ่ะก็อย่างยุคพี่ก้องนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนผมก็เข้าใจว่ายุคพี่ก้องเนี่ยเวลาเขาจะหาสาวหรือหาอะไรนะครับ ถ้าเป็นพี่ก้องนะครับ ก็อาจจะไปเดินห้าง แล้วก็อาจจะขอ contact กัน มันก็เป็นการ spark เจอหน้าแล้วก็ขอเขาเลย หรือว่ามีวิธีอื่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แต่พอเราได้ contact มาพี่ก้องก็อาจจะต้องยิงข้อความไปว่าโทรได้ไหมหรืออะไรก็ตาม คือมันเหมือนกันเลยฮะ แต่แค่รูปแบบมันเปลี่ยนไป ผมคิดว่าต้องเป็นอย่างนี้
ใช่หนูกำลังคิดว่าอย่างเช่นสมัยก่อนใช่ไหมคะเขาส่งจดหมายหากันกว่าจะถึงอันนั้นน่ะก็อาจจะต้องใช้ความอดทนค่ะแต่สมัยเนี้ยหนูคิดว่ามันอัปเดตแล้วเราก็ควรไปตามยุคสมัยค่ะ
พี่ก็เพิ่งเข้าใจขอโทษด้วยที่ไปด่วนตัดสินอาจจะเป็นอย่างนี้ด้วยก็ได้นะเวลาถ้าเจอต่อหน้าในฐานะผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
เดินมาขอ contact ซึ่งหน้ากับขอออนไลน์สะดวกใจอันไหนมากกว่ากันนะ
อ๋อออนไลน์ค่ะเคยมีคนมาขอซึ่งหน้าค่ะหนูก็จะบอกว่าไม่สะดวกค่ะกำลังยุ่งอยู่
อ๋อกับ
แล้วเราไม่ค่อยคุ้นกับเขาด้วยค่ะ
อ๋อผมกลับคิดว่าการขอต่อหน้ามันดูสุภาพมากกว่าขอออนไลน์ซะอีกในมุมมองผู้หญิงนะ
มันทำให้ลำบากใจนะผมว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ผู้หญิงเหรอเรานะ <laughs> เราก็ขอด่าทั่วอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เทนขอทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์หรือเปล่า
มีบ้างนิดหน่อยครับ ตามโอกาส
อ่ะงั้นในฐานะที่พี่ก็มีทั้งลูกชายแล้วก็มีทั้งหลานสาวพี่ควรต้องทำยังไงเปิดใจยังไง
ค่ะ ยอมรับค่ะเพราะว่าโลกสมัยนี้มันก็ไปไกลแล้วถ้าเกิดยังอยู่ที่เดิมอะค่ะความสัมพันธ์เราอาจจะไม่มีแฟนเลยก็ได้ค่ะในอนาคต
งั้นพี่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคนในออนไลน์พี่แค่ทักไปก็ได้ใช่ไหม
<laughs> เริ่มเลยค่ะคุณก้อง
โอ้โหทำยังไงอะเทน
พี่ก้องโหลด dating app เลยครับ แล้วพี่ก้องก็ลองทักไปคุยกับเขาดูครับ
เป็น DM IG ก่อนได้ไหม
ได้อุ้ยได้เหมือนกันครับ
ได้ค่ะ
เหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพบกันที่ DM นะจ๊ะ
โอเคค่ะ
พี่ต้อง DM ไปว่าอะไรครับ
คำนี้เลยพี่ผมใช้บ่อย ทัก crush
<laughs> เขาเสี่ยวเลยอะ <laughs> ปล่อยน้องหมาไปก่อนแล้วกันเนาะ
อุ๊ยขอโทษครับหมาผมหลุด